สวัสดีครับ พ่อฮักแม่ฮักคำหล้าลำละครครับ พ่อฮักเป็ดน้อยครับ พ่อฮักแม่ฮักเป็ดน้อย FC คำหล้าครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ครับ มื้อนี้เป็นวันจันทร์ วันที่เท่าไหร่นะครับ วันที่ 15 ครับ มื้ออื่นก็เป็นมื้อหวยออก วันที่ 15 ครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อหวย มื้ออื่นก็เป็นมื้อหวยออกครับ ผู้ใดก็ลอตเตอรี่ก็ได้รางวัลลอตเตอรี่ก็ถ้ามาเบิ่งว่าผู้ใดสิถูกรางวัลครับ มันต้องมีผู้โชคดีแหละครับ สักผู้หนึ่ง <laughs> สิได้เฮกันละมื้ออื่นครับ ตอนนี้บัตรที่ว่าจองกันไปหรือว่าพ่อๆ แม่ๆ ซื้อเข้าไปแล้วประมาณ 1,300 กว่าใบแล้วครับ ตามที่ลุงเต้ชี้แจง ต่อไปก็ลุงเต้ก็มาเฮ็ดแบบใหม่ครับ เฮ็ดแบบเป็นกลุ่ม A กลุ่ม A นี่ก็ 50 ใบก็จับทอง บัตรตอนนี้กลุ่ม A ได้ไปแล้ว 50 ใบครับ กลุ่ม B กำลังสิตามมาครับ มีผู้เริ่มต้นแล้วก็มีเริ่มร่วมกันมา ร่วมกันก็ได้เป็นกลุ่มเป็นก้อน กลุ่มละ 50 ใบ 50 ใบ ก็ดีครับ ทุกอย่างครับ ทุกอย่างที่พ่อๆ แม่ๆ เฮ็ดไปก็มีแต่ความฮัก ความสามัคคี ความดีต่อกันครับ เดินหน้าต่อไปครับ ลูกก็สิได้ไปร้องเพลง เข้ามาร้องเพลงอยู่ที่ห้องอัดพ่อสวัสดิ์สารคามครับ อยู่กรุงเทพฯ ครับ ตอนนี้ก็รอไกด์เพลง กำลังฝึกร้องกันอยู่ ครับ เป็นนิมิตหมายที่ดีครับ ทุกอย่างก็สิดังคือกันละกับหอบฝันข้ามโขงล่ะ เพลงบ่อัดหม่องเดียวกัน ของเฮามีแต่สิ่งดีๆ ของเขาก็คือเก่าครับ ผู้ด่าก็บ่เว้าดอกครับ ผู้ด่าน่ะบ่เว้าเลย ก็แค่อ่านคอมเมนต์ให้ เขาก็บ่ตอบโต้หยัง เขาบ่หยังครับ เพราะว่าเขาบ่สนใจแล้ว แต่ว่าพวกเม้นก็ยังมีติด คือว่าติดความคิดมันนะครับ ในความคิดความอ่านของเจ้าของครับ สามสี่คน ผู้หญิงผู้หญิงคือกันก็เม้นขึ้นไปให้เขาว่า เม้นเข้าไปว่าแนวนั้น เม้นเข้าไปว่าแนวนี้ ลักษณะนี้แหละ แต่เขาบ่สนใจ เขาบอกว่าเขาเซาแล้ว เขาเลิกแล้ว เขาก็เลิก แต่ว่าพวกนี้บ่ยอมเลิกครับ พวกที่เม้นเนี่ย ซุมเก่านะครับ บอกว่าไปช่องไหนก็ไปเม้นคือเก่า ไปช่องนั่นก็เม้นแบบเดียวน่ะ เม้นใส่ร้ายป้ายสี ไปช่องนี้ก็เม้น แต่ว่าซุมเขามีช่องเขาบ่ได้สนใจครับ เขาบ่ค่อยสนใจหรอกครับ เขาบ่อ่าน เพราะว่ามันเป็นความเก่าๆ อีนั่นอีนี่คือเก่า มันคือคนหมดความคิดนี่ครับ คล้ายๆ กับคนหมดความคิด บ่มีโครงการ บ่มีความคิดสิเฮ็ดแบบใหม่ บางช่องก็บ่มีโครงการอิหยังครับ คือไล่มาก็สี่คน ห้าคน หกคน เจ็ดคน ก็เอาเด็กน้อยมาร้องเพลงไปวันๆ หนึ่งครับ บ่มีอนาคตช่องพวกนี้ครับ บ่มีความคิด แล้วก็นักเลงใส่ผู้นั้น นักเลงใส่ผู้นี้ โอ้ย จะผู้ใดเขาบ่ย้านกันดอกครับ สมัยซุมื้อนี้ บ่ต้องท้าทายกันดอกครับ มันหมดแล้วครับ หมดความที่ว่าสิมาใส่ร้ายป้ายสีกันแล้ว คนอื่นเขาเซาก็เซานำเขาแหน่ มีหัวใจ มีจิตใจที่สร้างความดีกันบ้าง สร้างความชั่วเห็นบ่ มันได้ผลลัพธ์ชั่วไปหมดครับ ผลชั่วๆ ออกมาเป็นจั่งใด ผู้ลางคนก็ใกล้สิตายแล้ว ผู้ลางคนก็บาปนำกรรมไล่ ค้าขายบ่ขึ้น มีแต่คนมีอายุทั้งนั้นครับ พวกนี้ บ่แม่นเด็กน้อยครับ มีแต่คนมีอายุครับ มีแต่คนมีอายุ มาเฮ็ดเพื่อความสะใจเจ้าของซื่อ เอาชนะคำหล้าบ่ได้ก็มา ต้องระแวงไปครับ ต้องไปใส่ร้ายเขาทุกที่ ต้องไปใส่ร้ายเขาทุกที่ครับ เพราะว่าเจ้าของเฮ็ดบ่ชนะเขาแล้ว เจ้าของก็เลยมาเฮ็ดมาทำสิ่งที่มันบ่ดีต่อเขา เพราะฉะนั้นพ่อๆ แม่ๆ เฮาก็ต้องใช้วิจารณญาณครับผม บ่ต้องไปต่อกร บ่ต้องไปตอบโต้กับมันดอก เดี๋ยวนี้ก็ปลอมยุทธไปเข้าไปช่องนั่น เข้าไปกวนช่องนั่น ปลอมยุทธเข้าไปกวนช่องนั่นช่องนี้ ช่องไหนบ่มีกุญแจเพิ่นเข้าไปดีครับ เข้าไปถามแซะ ถามนั่นแบบนั่นแบบนี้ พวกนี้มันอยู่ มันอิจฉาครับ มันอยู่ที่ความอิจฉาริษยาครับ อันนี้เต็มๆ เลยครับ ความอิจฉาริษยา ย้านเขาได้ดีกว่าเขา คำหล้าเขาร้องเพลงบ่ดีหรอกครับ แต่ว่าเขามีเอฟซี หมู่เจ้าเฮ็ดสร้างขึ้นมาเลยครับ สร้างขึ้นมาให้มันได้คือเขา เพราะฉะนั้นอย่าสมาใส่ร้ายป้ายสี อย่าสมาว่าแนวนั้นแนวนี้ พ่อๆ แม่ๆ เขากำลังร่วมกันซื้อตั๋ว ขนาดนี้เหลืออีก 20 กว่ามื้อได้ตั๋ว 1,300 แล้ว ส่วนฮอดมื้องานเฮ็ดจั่งใด <coughs> เหลือมา 3-4 พันพุ้นติ เพราะฉะนั้นอย่ามีความอิจฉาริษยาครับ ทุกอย่างเขาก็ลงทุนคือกันครับ จ้างนักดนตรี จ้างนักร้อง จ้างเวที ทุกอย่างเขาลงทุนหมดครับ จ้างเวทีเป็นล้านมา จ้างเวที 300,000 300,000 มา เวลามันขาดทุนก็ทะเลาะกันคือเก่าครับ ยังสู้เฮาจ้างเวลา จ้างถูกๆ ธรรมดา อย่าให้เจ้าของเจ็บตัว แค่นั้นก็ดีครับ เพราะฉะนั้นเฮาต้องเฮ็ดอิหยังก็เบิ่งเจ้าของครับ บ่แม่นสิเฮ็ดโอ้โอ้โก้โก้ขนาด 300,000 ขายบัตรได้แสนเดียวจั่งซี้ มันตายบ่ครับ มันก็ตายครับ เพราะฉะนั้นพวกเฮาก็ซอยกัน พ่อๆ แม่ก็ลูกสาว มีกิจกรรมหยังก็ซอยกัน ลูกสาวร้องเพลงแล้ว ปล่อยเพลง ก็ปั่นเพลงช่วยกัน เพราะลูกสาวเขาสิเฮ็ดไลฟ์เดือนละเทื่อครับ พ่อๆ แม่ๆ ก็ซอยได้ครับ เดือนละเทื่อ เขาก็บ่เฮ็ดดู๋ปานคนอื่นนะครับ เขาเฮ็ดเดือนละเทื่อ แล้วก็ปั่นเพลงไปนำ ร้องเพลงไปนำครับ บ่มีหยังครับ ทุกอย่างมันไปได้ดีครับ ตอนนี้ผมขึ้นไปเว้าก็ผมก็บ่รู้ว่าสิเว้าหยังครับ ผมก็เชียร์ลูกสาวอย่างเดียว อย่างอื่นผมบ่เว้าครับ ผมก็เชียร์กับลูกสาวครับ เดินหน้าไปอย่างเดียวครับ ซอยสนับสนุน พ่อๆ แม่ๆ สิสนับสนุนจั่งใดก็ตามใจพ่อๆ แม่ๆ ครับ ก็ซอยกันทุกคนครับ ความฮักความแพงของพ่อๆ แม่ๆ ทุกคนครับ มีความฮักความแพงซึ่งกันและกัน ดูแลซึ่งกันและกันให้ก้าวไปถึงที่สุด ให้มันเป็นสิ่งที่ดีๆ เกิดขึ้นในพวกเฮาครับ พวกคำหล้า เพราะฉะนั้นก็ขอฝากด้วยครับเด้อ ขอฝากขอบคุณพ่อๆ แม่ทุกคนที่มาเป็นกำลังใจให้ป๋าลอง และก็ลูกสาวคำหล้าลำละคร ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ แล้วก็ฝากกดติดตาม แล้วก็อย่าข้ามโฆษณา แค่นี้ก็ให้กำลังใจป๋าลองแล้วครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ